คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับเลขเด็ดหางประทัดแก้บนไอ้ไข่วัดสว่างอารมณ์ครับท่านผู้ชมครับ หนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดนครปฐมถูกลอตเตอรี่ 50 ใบจุดประทัดถวายขอแก้บนไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์แย้มเลขเด็ดปลายประทัดกระซิบบอกขอโชคอีกรอบครับ ช่วงบ่ายวันที่ 4 กันยายน 2563 ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม มีนายชูชาติถิ่นวงม่อมอายุ 52 ปีชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลท้าย 2 ตัว 98 จำนวน 50 ใบ ได้เดินทางมาแก้บนพร้อมขอพรจากไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์ นายสุชาติเผยว่าเมื่อวันที่ 27 สิงหาที่ผ่านมาตนเดินทางมากราบไหว้พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์บนศาลาการประเรียนจากนั้นได้ลงมาเจิมหน้าผากพรมน้ำมนต์กับพระครูยะติธรรมมานุยุตหรือหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ระหว่างนั้นมีชาวสิงคโปร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เดินทางมาแก้บนพร้อมนำไอ้ไข่สามนครมาถวายอาจารย์แป๊ะอาจารย์แป๊ะจึงนำมาตั้งประดิษฐานให้คนทั่วไปได้กราบไหว้เมื่อตนเห็นไอ้ไข่สามนครจึงคิดว่าอยากได้โชคลาภเหมือนคนมาถวายบ้างเมื่อเสร็จสิ้นพิธีจึงเดินเข้าไปขอพรโดยการซื้อประทัดจุดถวายซึ่งเมื่อดูปลายประทัดเห็นเป็นเลข 98 จึงนำไปกวานซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลภายในวัดได้จำนวน 20 ใบ และไปหาซื้ออีกภายหลังรวมเป็น 50 ใบได้รับเงินรางวัลกว่าแสนบาท นายสุชาติเผยว่าวันนี้ตนจึงมาทำบุญถวายแก้บนไอ้ไข่สามนครและจะไม่ลืมขอโชคลาภอีกครั้งพร้อมจุดประทัดหมื่นนัดถวายซึ่งเลขหางประทัดเป็นเลข 58 และ 189 ซึ่งจะนำไปเสี่ยงโชคในงวด 16 กันยายนที่จะถึงนี้ต่อไปครับคุณสุชาติก็ได้เลขหางประทัดงวดใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นเลข 58 กับ 189 ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดครอบมาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ 58189 ครับที่จุดประทัดถวายไอ้ไข่ 10,000 นัดงวดก่อนก็โชคดีครับถูก 98 ไป 50 ใบนะครับสำหรับคุณสุชาตินะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับเราจะได้มีโชคมีชัยกับคุณสุชาติกันอีกครั้งนะครับ นี่ครับเป็นงวด 16 กันยานะครับท่านผู้ชมครับ 16 กันยา 63 นะครับ เราจะมีโชคมีชัยกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณสุชาติก็โชว์เลขหางประทัดไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์นะครับที่ผู้โชคดีชาวสิงคโปร์ถูกรางวัลที่ 1นำมาถวายอาจารย์แปะวัดสว่างอารมณ์นะครับแล้วก็ไอ้ไข่สามนครก็ให้โชคให้ชัยกับคุณสุชาติมาแล้วนะครับงวดที่แล้ว 98 ได้รับรางวัล 50 ใบครับจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดนี้ 58 และ 189 ครับเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยกันทุกๆคนเลยนะครับในวันที่ 16 กันยายน 63 ที่จะถึงนี้นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ